ครับวันนี้เชฟบิ๊กมา บอกสูตร ต้มแซ่บกระดูกอ่อนหมูครับก็น้ำเปล่าประมาณสักลิตรหนึ่งครับน้ำเปล่าลิตรหนึ่ง
1 ลิตร
1 ลิตรครับ1 ลิตร ตั้งไฟ1 ลิตรสำหรับกินครอบครัวหนึ่งครับประมาณสัก 3-4 คนนะครับ ก็5 คนก็ได้
ดูน้ำแหม่มด้วย
เกลือครับประมาณเกือบช้อนโต๊ะครับ
คุณเขาใส่
ใส่ไปครับ
จะไปอะไร
ต่อไปเดี๋ยว ต่อไปรสดีจักนิดนึงครับเพราะว่าคือเรามีเกลืออยู่แล้วครับ
อยากใส่ อ่ะ อยากใส่บ้างอ่ะพ่อ
มีเกลื อนำอยู่แล้วครับ
กินน้ำก่อนเลย
แล้วก็ นี่เลยครับ ชูรส ประมาณแค่นี้ครับนิดเดียวนิดเดียวไม่ต้องเยอะ
งั้นเดี๋ยวจ่าย
ใส่มากมันไม่เข้าสูตรมันจะเลี่ยน
ใส่
เดี๋ยว อันนี้จะมี ใบมะกรูดมีข่ามีตะไคร้แล้วก็
เขาใส่
รากผักชีครับ ใส่ไป
จะไปใส่อะไร ไม่หมด
เทลงไปเลย
ไม่หา
โอ้อันนี้คือผู้ช่วยเชฟครับผู้ช่วยเชฟ
ถ้ายิงน้ำก็กินได้
พ ริกกระเทียมครับตำ ให้ละเอียดจักหน่อยคือถ้าชอบรสจัดก็ใส่ไปครับ
หนูชอบรสชาติ
ใส่ไปหลายๆ
ต่อไปอะไรพ่อ
ครับก็มีแค่นี้ครับก็เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดจัดๆก่อนครับแล้วค่อยใส่กระดูกอ่อนหมูไปครับ
กระจ๊อกกระจ๊อก จ๊อก
ครับพอน้ำเดือดได้ที่ครับ ก็นี่เลยครับ กระดูกอ่อนหมูครับกระดูกอ่อนหมู
ของหนูของหนูพ่อ พ่อพริกเกลือพริกเกลือ
ใส่ลงไปเลยครับให้น้ำเดือดจัดๆก่อนครับ แล้วก็ใส่กระดูกอ่อนเข้าไปครับ อันนี้คือเห็ดนางฟ้าครับเห็ดนางฟ้าใส่ไปเลยครับ ครับโอ้พี่น้องมาอย่าง กระเทียมครับ
พริก
ขาดบ่ได้คือ พริกทอดครับพริกทอด ใส่จัก2-3 เม็ดครับหักก่อนนะครับ พริกทอดครับ รอประมาณจัก10 ถึง 15 นาทีครับ
พ่อบิ๊ก
เดี๋ยวค่อยมาปรุงเครื่องกันครับ
พ่อบิ๊ก ต้มขมหนึ่ง
ผักชีใบเลื่อยครับ คือได้ที่แล้ว กับ กระดูกอ่อนนี่คือมันเปื่อยดีแล้วทุกอย่างมันเข้ากันหมดแล้วครับเนี่ยครับ กะเพราครับกะเพราโคกครับ กะเพราโคกขาดไม่ได้เลยครับคือใส่ตอนที่เราจะปรุงครับแล้วก็ปิดไฟเลยครับ มาบัดนี้มาปรุงกันครับบัดนี้ มา ปรุงรสด้วยมะนาวครับมะนาวสดเลยครับ
ฮัลโหล ปะทู ปะทะ พ่อบิ๊กขอชิมหน่อยนะ
คืออยากให้กินเปลือกมะนาวมันลงเนี่ยครับมันจะ รสชาติมันจะเฟื่อนมันจะเพี้ยนครับ บีบเพราะวันนี้ผู้ช่วยช่วยดีครับผู้ช่วยเชฟครับ ก็เติมน้ำมะขามเปียกจักนิดนึงครับ
คน
คนให้เข้ากัน
พ่อบีขอชิมหน่อย
คน เดี๋ยวแป๊บนึง
พ่อเนี่ยพ่อบีวันหลังพ่
เนี่ยครับหน้าตาจะแบบนี้ครับ
อบีวันหลังพ่อไม่ต้องทำอะไรนะ
ชิม
หมูกรอบ ขอชิมหน่อยดี
คือ เอาจับเองเลย รสชาติมันจะ ซีดหน่อยครับแบบ จี๊ดจ๊าดเลยครับต้มกระดูกอ่อนหมูเนี่ยคือต้องรสชาติต้องจี๊ดจ๊าดครับเป็น โอ้
ร้อน
อันนี้ คือ ทำกินที่บ้านก็ได้หรือว่า
ทำกินที่ไหนก็อร่อย
ใครจะเอาไปทำขายครับเอาไปต่อยอดเอา ยินดีครับ โอ้ คือต้องใช้ นี่เลยครับมะนาว
ทำใครเงินพวกเรา
มะนาว บ้านๆเลยครับมะนาวสด มันจะได้รสชาติได้อรรถรสที่แบบ มันถึงแก่นของมันนะครับ อีกสักคำหนึ่งครับ กินจีโยอีกินนี่หวดใช้ครับ เชฟบิ๊ก